แม่งเอ้ยคิดว่าแกเป็นแค่ลูกหมาขี้ขลาด แกก็ใจกล้าอยู่นะ อะ
มันจบแล้ว ตำรวจกำลังมา จะค้นรถแกที่จอดข้างล่างด้วย
โอ้ยเวรเอ้ย
รีบไปกัน
เป็นไรไหม
ชีอึน นายมาได้ยังไง
ขอโทษที่มาช้า
แกมาเราก่อนเถอะเกือบตายกันหมดแล้ว โอ้ยเบาๆฉันเจ็บแขน เอารีบไป จากนี่กัน โอ้ย เข็ดเลยจะไม่มาสวนสนุกแล้ว <laughs> ทำไมมันกลับมาอีก
ให้ตายสิวะ นี่ แกหัวดีไม่เบาเลยนะอะ ไอเด็กเมื่อวันซืน กล้าหลอกฉันอย่างนั้นเหรอ <coughs> แม่งเอ้ย ไปจับพวกเวรนั่นมาซะ ไปจับซิ
โอ้ยหลอกพวกเดียวกันด้วยเหรอ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง